โอเค ซี แอล เอส นี่อย่างนี้น่าซื้อซื้อไปขายกำไร
สองห้าศูนย์ตัวนี้ปีสิบหกครับ
อ่าเก้าแสนสามนะ
อันนี้เขาจะสไตล์แบบสปอร์ตเลยพี่
ปีอะไร
ปีสองพันสิบหกครับ
อ่าสิบหกเหมาะกับผมเลยสปอร์ตต้องบอกเลย
หล่อเลยคันนี้นั่งได้สี่คนครับ
รถนั่งได้กี่คน
เป็นสี่ประตู
ไม่เอาไม่ซื้อผมชอบซื้อรถที่นั่งได้คนเดียวนะ
ครับ
รู้ไหมรถนั่งได้คนเดียวคือรถอะไร
อะไรฮะรถอะไรครับ
นี่ไงมอเตอร์ไซค์
อ๋อ
นั่งได้คนเดียว
ผมผมไม่ชอบรถสองประตู มันปรับเบาะเอนไม่ได้
อ่า เล่นท่าไม่ได้ว่าง่ายอ่าโอเคงั้นเอารถเปิดโล่งไหม
เป็นรถ
เหมือนกูเลย
เอาดอ
เอาดอได้เลย เก้าแสนสามลูกค้าเราสองศูนย์สองเจ็ด
ครับปีสิบหกครับ
นะเบนซ์ตัวสองห้าศูนย์ป้ายแดงเกือบสามล้านเลขไมล์แสนเดียวไมล์แท้
ครับ ครับ
ฉะนั้นหน้าร้านตัวนี้ขายเท่าไหร่ตัวเอง หน้าร้านไม่มีขายคิดดูโอ้โหเด็กกูหาไม่เจอเลยตีว่าไม่มีในตลาดนั่นหมายความว่าเราโกงราคาได้เต็มที่
ครับ
อ่าอ่าอ่า
จริงๆนะหาในวันทูคายังไม่มีเลย
ไม่มีนะต้องไปหา วันทีคา
ใช่ครับ
อ่าอย่าไปโฆษณาก็เฉยเลยโอเคนะตัวนี้หน้าร้านน่าจะมาสักล้านสี่นะ
ร้านกลาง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 ครับ
ล้านสี่ล้านอ่ะล้านห้าโทษทีล้านห้ามีเคิร์ฟห้าแสน
ครับ ครับ
ใครมีความชำนาญจัดเลยจัดเลย